เออวันนี้ สิเขากล่องบ่เขา เอาอย่างนี้ สวัสดีครับมาพบกับ iLAN Channel นะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ 3 ปีนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่งาน ไทบ้านแลนด์นะครับ Music Festival ครั้งที่ 3 นะครับ ก็สำหรับภายในงานในครั้งนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของงานแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆรวมถึงสัมภาษณ์คนในงานนิดหน่อยนะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงาน music เป็นงานใหญ่มากครับ คนเยอะมากๆด้วยเช่นกัน ใครที่ยังไม่เคยมาอยากให้ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมบรรยากาศภายในงานนะครับ ส่วนใครที่เคยมาแล้วก็คงจะรู้ถึงความสะดวกนะครับ ว่าความม่วนความฮามันมีอย่างแน่ๆครับ ส่วนปีนี้นะก็มี เพลงหลายแนวทั้งลูกทุ่งเป็นเวทีใหญ่มีหนังกลางแปลงด้วยนะครับ รวมถึงมี EDM แล้วก็มีตรงนู้นเป็นเวทีเล็กนะครับ ก็จะเป็นเพลงฟังสบายๆนะครับ แล้วก็
ทักกูแนะ
ค่ะ
ทักกูแนะกูยางจนเมื่อยแล้ว
กับกูบอกว่าให้เขามาน้ำกัน
ขอบคุณครับฝากเพลงจือไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็
ทักกูแนะ
โอเคอ่ะอุ้ยตุ๊กตุ๊ก
เดี๋ยว
มาตอนไหน
มึงทักดีๆกันสิมึงทักอย่างนี้โป๊ะ
อ่ะเหรอ ทักยังไงทักไง
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สอง อ่ะ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดี มาจากไหนโอ้ยเพิ่งมาเจอกันโอ้ยแบบไม่ได้นั
ตอนแหลกไฟ เจอกันตั้งนานแล้ว
ดกันเลยอ่ะมาคุยกันต่อคุยกันต่อ
โอเคเอาพูดถึงไหนแล้วมัน
พูดถึงว่ากำลังพูดถึงว่าที่นี่เขามีที่พักมันเป็น2 วัน 1
อู้เก่งในเขาวินแป๊บนึงเด้อ
ก็จะได้วิดีโอดีๆก็ไม่ได้เนาะ เราก็จะมี2 วัน 1 คืนก็จะมีทั้งอาหารมีที่พักมีนู่นมีนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันในงาน
เอางี้ดีกว่าเราพาทัวร์ไหมแบบว่าจุดไหนมีอะไรบ้างเนี่ย เอาแค่จุดหลักๆเอาแค่ไฮไลท์ของงานเราจะไม่ไปเยอะเพราะเราปวดขาเมื่อวานกูก็เดินทั้งวันเลยเย็ดเท่
ไฮไลท์ของเราเนาะ งานใหญ่งานมันใหญ่มากทุกคนประมาณ3 ล้าน
ประมาณ1,000 ไร่
คนก็เข้ามาประมาณครึ่งประเทศแล้ว
ใหญ่ไป
เยอะไปเนาะ
ไม่ใช่ประเทศ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานแล้วก็สัมภาษณ์คนเล็กๆน้อยๆใครที่เดินผ่านนิดหน่อยสักคนสองคนพอแล้ว
แล้วแต่
โอเค
เอาเสร็จละ โอเค และเราอยู่ตรงไหนตอนนี้
ตรงนี้อยู่ที่บริเวณเวทีใหญ่นะครับหรือที่เรียกกันว่าเวทีแมงกะบี้นั่นเองนะครับ
พูดเหมือนคุณจิตติประกาศข่าวอะไรสักอย่าง เหมือนประกาศข่าวรายงานภัยน้ำท่วมอะไรประมาณนั้น
ไม่ไงก็แบบสวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริวาร เลน บริเวณ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณลานแมงกะบี้หรือเวทีใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้คนก็เริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผมภายในงานก็จะมีคนเยอะแล้วก็
สำหรับเวทีนี้เป็นเวทีใหญ่ เพราะว่ มันก็มีเวทีเล็กอีกฝั่งนู้นแต่ตรงนี้เป็นเวทีใหญ่ ซึ่งเวทีใหญ่เนี่ยศิลปินหลักของ Serngmusic ในค่าย Serngmusic ก็จะขึ้นทั้งหมด
ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีศิลปินรับเชิญ
ส่วนใหญ่ ในค่าย partner รับเชิญคนที่ไหนนี่
คนไทย
คน
ก็จะมีศิลปินรับเชิญมาด้วย
ศิลปินรับเชิญของค่าย partner ของบริษัทเซิงนะฮะต่างๆที่แบบศิลปินร่วมแจมหลักๆก็ที่ร่วมแจมคือเมื่อวานเล่นไปแล้วคือพี่จิน
ใช่พี่จีนตลาดพุลาบ
ตลาภูลาภ แล้ววันนี้ก็มีวันนี้พี่ไหมไทย
มีพี่
มีพี่ไหมไทยด้วยแล้วก็มีพี่อีทวงลางสะออน
มีน้องเบล800,000ด้วย
เบลเล่นน้องเบลเล่นไปแล้วเล่นไปแล้วแล้วก็มีเดี๋ยวพี่อีทก็จะขึ้นและ
ไปแล้ว มันหลายคนหลายคนมาก
สำคัญวันนี้ วันนี้สำคัญมีพี่อธิสารสารศิลป์อาจารย์ปรีชาปัดภัยแล้วก็ พี่กวางจิราพันธ์เล่นปิดท้ายสนุกแน่วันนี้มันแน่ๆตรงนี้คือเวทีใหญ่
โอเค เดี๋ยวเราไปดู
เรายังอยากเต้นเองเลยใช่ป่ะเรายังอยากเต้นเองเลยของเวทีใหญ่
ครับ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูเวทีอื่นกันบ้างเดี๋ยวลงชมบรรยากาศภายในงานอีกนะครับ
ส่งมาสิว
โอเค
มึงให้กูกระโดดทำไมเนี่ย
<laughs> โอเคครับตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่
เฮ้ยรอเรือฉันมากเลยเมื่อกี้
เราเป็นคนไทยเราต้องพูดรอเรือรอเรือให้ชัดเจนอ่ะเดี๋ยวเรากันที่มาซุ้มนะครับเป็นซุ้ม EDM นะครับซุ้มมักอ้ายลายเดอร์นะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการจัดดนตรีนะครับ
ยังไม่ได้เปิดเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตอนนี้ทุ่มหนึ่ง
เพิ่งทุ่ม
ประมาณสัก 3-4 ทุ่มเดี๋ยวค่อยเปิดบรรเลง EDM กันสำหรับสายตืดไม่
สายตื้อสายตื้อ
สายตืดที่มางานนี้ก็
ผมสายตืดผมสายตืดผมฟังอะไรแบบลูกทุ่งไม่ได้แบบฟังไม่ได้เลยจริงๆ
เราจะมาเกาะ
รอเรือชัดมากเลย
ขัดคำหน้ามึงซะเหลือเกิน หน้ามึงนี่ต้องรถแห่นะเพื่อน
เฮ้ย บอกไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ
แล้วเราเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในซุ้ม EDM
บรรยากาศโดยรอบ
ขอยาดองสักกึ๊บเดี๋ยวกูเต้น EDM เลย
พูดจาไม่น่ารัก
อ๋อ
ไปสิไปสิ ไปสิไปสิ
ชื่ออะไรก่อนแนะนำตัวกันก่อนชื่ออะไรฮะ ชื่ออ้อ
ก็นะครับ
ชื่ออะไร ชื่อบีก็กับบี
สัมภาษณ์หน่อยว่าบรรยากาศเป็นยังไงวันนี้มาเป็นวันแรกหรือเป็นวันที่สองแล้ว วันที่สองแล้วนะครับพักที่นี่หรือไปกับ
แล้วก็ไปเต้นกัน
พักที่นี่อะค่ะ
พักที่นี่อ๋อเดินทางมาจากไหนครับเดินทางมาจาก
มาจาก
สุรินทร์
อ๋ออันนี้คนต่างถิ่นคนต่างถิ่นจากสุรินทร์สุรินทร์นี่ต้องเรือชัดใช่ไหมครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
หนาวไม่เท่าไหร่นะคะแต่หนาวใจ
ขอถามได้ไหมครับว่า
จะถามใครมาก่อนเนาะ
ที่มางานในวันนี้เนี่ยสนใจใครเป็นพิเศษศิลปินคนไหนท่านไหนหรือสนใจภายในงานอยู่แล้ว
ทุกคนว่าเคยฟังไหม
ภายในงานอยู่แล้วใช่ไหมครับมาเป็นปีแรกหรือเป็นปีที่สองแล้วเนี่ย
ที่แรก
ปีแรกอ๋อแล้วปีสองปีแรกปีสองปีสามนี่มาไหม ไม่ได้มาเพิ่งมาเป็นปีแรกโอเค ถามความรู้สึกดีกว่าว่ามางานวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับประทับใจงานตรงไหนบ้างไหม
ก็ประทับใจ
ประทับใจใช่ไหมครับ
คุยกันไปก่อน
ก็เขิน
เราดูอะไรจากลักษณะแล้วสองคนน่าจะเป็นสายชิวนั่งเวทีเล็กใช่ไหม
หรือไปสายกิน
ตอนนี้มองไม่เห็น
เดินทั่วงาน
เดินทั่วงาน
อ๋ออันนี้สายเดินไม่ใช่
สายกิน
สายกินสายกิน
สายกิน โอ้แต่กินเนี่ยถ้ากินแล้วหุ่นอย่างนี้ก็น่ากินอยู่นะ
ไปแซวเขาเขากลัวนะ
ไม่ ที่หุ่นนี่แหละ
โอเคครับผมขอบคุณที่เสียสละเวลามา
ไปเปิดวาร์ปก่อนดิเปิดวาร์ปก่อนไปก่อน
ให้สัมภาษณ์ไหม
ได้ยินไหมคะโอ้
เขาจะให้ไหมเนี่ยให้วาร์ปได้ไหมครับ ได้
ตอนนี้มองไม่เห็นนะคะเรื่องสายตาสั้นและสายตาเอียงแล้วก็แพ้แสงด้วย
เป็นไอจีก็ได้ครับ
เฟซบุ๊กทิติยาภาษาอังกฤษเป็ดที่เหล่
นะคะคือมองไม่เห็นจะหลับตาร้องแล้วนะคะ นักร้องก็ร้องไม่คล่องเท่าไหร่นะคะ
ไอจีบีบุษบาค่ะ
ไอจี
คาหัว
บีบุตร underscore สบา
บีบุษบะ โอเคครับผม
สวัสดีอีกครั้งนะคะพวกเราวง
โอเคขอบคุณสองคนมากขอให้สนุกกับงานครับสวัสดีครับ
The Ensemble นะคะ แต่ในชื่ออาจจะเขียนเป็น The อะไรนะ
อะไรครับเนี่ย
Ensemble ใช่เรามันเป็นภาษาฝรั่งเศส
ผู้ศูนย์ผู้ศูนย์
ภาษาอะไรไม่รู้นะคะ
จังหวะ
โอ้เดี๋ยวเดินไปดู ไปกลุ่มนี้เลยเอากลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เลยกลุ่มนี้เลย
ครับ
อ้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาสัมภาษณ์กันเราเจอกลุ่มแรกแล้วนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อน้องบีมค่ะ
น้องฟิล์ม
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมค่ะ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อจ่ายค่ะ
ใบบีมค่ะ
ชื่อตุ๊กตุ๊กครับ
ไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวจะถามน้องๆนะครับว่าที่มางานวันนี้เป็นครั้งแรกหรือเป็นครั้งที่สองแล้ว หรือเป็นครั้งที่สาม
จริงๆครั้งนี้เป็นครั้งที่3 แล้ว
ครั้งที่สามแล้วพักที่นี่ได้ไหม
ไม่ค่ะ
มาที่บ้านอ๋อลืมไปบ้างไปกลับเนาะอ่ะที่มางานนี้สนใจนักร้องดาราหรือนักแสดงคนไหนบ้างเป็นพิเศษที่มาวันนี้
ครูเบนสลันยูค่ะ
อ๋อครูเบนเลยอ่ะ
ไหมไทยหัวใจศิลป์ค่ะ ไหมไทยค่ะ
ต้องมือเข็มขัดต้องมือเข็มขัด
วันนี้จะมาตามหาเกิบค่ะ
มาหาเกิบใช่ไหมเกิบเสียเกิบเสีย อ้าวแล้ว พูดถึงบรรยากาศภายในงานได้ไหมครับว่าเราประทับใจตรงจุดไหนบ้าง
ก็จะประทับใจในเรื่องของการบริการและการจัดโซนต่างๆ ให้มันดูเป็นเอกลักษณ์อะค่ะ แล้วมันก็จะเป็น เราสามารถเข้าไปดูได้ว่า
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะรีบร้องค่ะจะรีบลงไป
เราสามารถชอบแนวไหน หรือเราจะชอบแนวแบบอินดี้เราก็สามารถมาเวทีนี้ก็ได้ถ้าเราชอบแนวตื้อๆเราก็ไป
เป็นจังหวะกันหน่อยนะคะมาโยกย้ายสายสะโพกกันเล็กน้อย
EDM ใช่ค่ะ แต่เราชอบถ้าเราชอบเวทีใหญ่เราก็ไปเวทีใหญ่ได้ค่ะ
เป็นเบื่อนักร้องคนนี้แล้วนะคะ
โอ้โหเอาตำแหน่งพิธีกรไปเลย
เดี๋ยวร้องต่อ
พี่ไม่พูดแล้วเอาตำแหน่งพิธีกรกูลาออกแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องอื่นบ้างเดี๋ยวเราถามน้องเรื่องอาหารเป็นยังไงบ้างครับคนนี้สำหรับคนนี้แหละเรื่องอาหารเรารู้สึกว่าเราชอบไหมมันมีเยอะมากไหม
ขอเสียงคนที่แอบรักคนข้างๆหน่อยเลยค่ะ
เยอะมากแต่เมื่อวานเดินหาน้ำเปล่าอยู่สี่ห้ารอบไม่เจอสักร้านเลยค่ะ
ไม่มีน้ำเปล่าแต่มีน้ำอะไรขาย
น้ำลมค่ะ
น้ำฟิโลเน่น้องคงคิดไม่ทันแหละอันนี้คิดไม่ทันแหละน้ำฟิโลเน่
มี เดี๋ยวพูดถึงอยากจะให้น้องๆช่วยเชิญชวนคนที่พลาดที่มางานวันนี้ให้ปีหน้ามาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ค่ะก็อยากจะเชิญชวนคนที่พลาดงานนี้นะคะ ว่าปีหน้าก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะ รับรองว่างานนี้เป็นงานที่สนุกค่ะ ปีหน้านะคะก็จะเป็นไทบ้านแลนด์สียังไงก็ฝากให้ทุกคนมาด้วยนะคะ
เอาไปแล้วโอเค
เอาสัมผัสไปโหลดกูซีนอนเหรอ
ขอบคุณครับผม
เขาไม่ให้เกียรติเราเลยเขาไม่โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์อีกหนึ่งคนหนึ่งคู่ว่า
ที่พวกเราจะได้แนะนำวงพวกเราให้ทุกท่านได้รู้จักครับ
เราจะมาแนะนำวงของเราให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับไม่ใช่เรามาสัมภาษณ์ว่าวันนี้บรรยากาศภายในงานนะ สัมภาษณ์นะครับว่าบรรยากาศภายในงานวันนี้เป็นยังไงโอเค มากันวันแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คอนเสิร์ตที่ไหนแจกไอจีทุกที่ครับ
แล้วก็บรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
สนุกมากๆนะคะ แล้วก็แบบงานอลังการมากๆค่ะทุกคน คนไหนที่ไม่มาคือบอกตรงว่าพลาด แล้วก็ของกินอร่อยมากๆ
นี่
ต้องมาเลยนะคะทุกคน
อ่ะเดี๋ยวน้องผู้ชายมาเป็นไงบ้างสนุก
หลายๆคนจะรู้จักเขาในชื่อว่าเอ็ม
ก็บรรยากาศคือยิ่งใหญ่มากอลังการมากกว่าครั้งที่แล้วนะครับผม
ครั้งที่แล้วมา
อยาก ครั้งที่แล้วไม่ได้มา
เที่ยวทุกครั้งครับผม
โอ้บ้ามาก อ่ะต่อ
อยากให้เชิญชวนพี่ๆน้องๆมากันเยอะๆนะครับ
คนต่อไปใคร
โอเคนะเห็นไหมแบบหลายๆคนเขาก็บอกว่าบรรยากาศสนุกมากเลยนะครับก็ รู้แล้ว
ท้องแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ลูกเขา
<laughs> ก็ อยากเชิญชวนนะครับว่าเป็นยังไงเป็นนางมาจริงใช่ไหม
จะบอกว่าปีนี้คือแบบว่ามันอลังการใหญ่ๆแบบโอ้แบบสุดยอดทุกคนแบบคนไหนที่มาบอกเลยว่าพลาดจริงๆแบบเวทีแบบอลังมากๆแล้วก็คนเยอะมากๆของกินคือแบบเด็ดทุกร้านจริง พลาดแบบใครไม่
หลายๆคนอาจจะรู้จักในชื่อ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณน้องชื่ออะไรนะ
โบนัสค่ะ
โบนัสข้างๆชื่อ
สามารถมากครับ
ชื่อโน้ตครับชื่อ
โน้ต
เขาสามารถเล่นเบสได้
ขอบคุณทั้งสองคนนะครับที่ให้เสียสละเวลามาให้เราสัมภาษณ์กันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่อื่นกันบ้างดีกว่าเนาะโอเค
ต่อไปครับผม
บ๊ายบาย
โน้ตนี่ตลก
ด้วยฝีมือครับผมเหยียบบนผืนเวทีแห่งนี้ฮะ
ทายแต่ผู้ชายหลายหาหัวมึงเอ้ยกูไปถ่ายผู้หญิงนะครับ
ไม่มีทุกคน
มาแก๊งนี้เลย
เราครับ
นั่งด้วยได้ไหมครับ
ขอบคุณจริงๆถ้ามันมีคำไหนที่มันอธิบายได้มากกว่าคำว่าขอบคุณผมคงพูดไปแล้ว
เอาไปใช่ละ
สุดท้ายนี้ไม่ขออะไรมากครับ
ตอนนี้เราอยู่กับผู้หญิง3คนที่น่ารักมากนะครับ
วันนี้เป็นวัน
เราจะไปถามว่าชื่ออะไรดีกว่า
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วมันจะไม่มีคำว่าพรุ่งนี้ครับ
กูไม่ได้ยิน
อยากให้สนุกด้วยกันครับผม
มึงมีวิธีจีบสาวให้ไหม
ช่วงท้ายแล้วช่วงท้ายแล้ว
จีบสาว
เอาดิ
เราอยากจะเชิญผู้ชายคนนี้ขึ้นมาร้องเพลง
นี่ มึงเปิดยังเนี่ยมาดิ
อร่อยมาก
ขอเชิญพี่ต้องเตครับผม
นะครับเราก็มันเต็มปากอยู่อ่ะมันตอนนี้เรามาสัมภาษณ์กับสาวๆนะครับว่า
ไม่ได้รักกันก็ตามยินดีที่เคยได้ทำอะไร
โอเค เรามาสัมภาษณ์สาวๆกันแก๊งนี้นะครับว่า มากันวัน
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อะไรวันนี้
สัมภาษณ์
ว่าเรามาสัมภาษณ์เลยนะครับว่า สาวๆมากันวันนี้เป็นยังไงกันบ้างกับบรรยากาศของงานไทบ้าน Music Festival ครั้งที่3นะครับผมเราเริ่มที่คนแรกเลย
บางคนผ่านมาแค่
ชื่ออะไรครับ
แต่ไม่ได้ผ่านมาเพื่อให้รัก
ไม่เอา
เอา ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อปิ่นค่ะ
นะครับผมนะวันนี้เป็นมาเป็นวันแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บรรยากาศภายในงานวันนี้เป็นไงบ้างจากที่เข้ามาแล้ว
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นนะคะ เพราะว่านานๆได้จัดทีนึงแล้วก็แบบคนเยอะมากจริงๆคนเยอะมากแล้วก็
จะไป
ก็ตื่นเต้นค่ะสนุกค่ะ ก็ดีค่ะ
คือบรรยากาศมันอธิบายไม่ได้เพราะว่าแบบมันใหญ่แล้วก็มันสนุกคนมันเยอะมากด้วยนะครับร้านอาหารก็เยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำทุกอย่าง
อะไรอะอะไรอะ
ก็แบบเดี๋ยวถามก่อนว่ามาในงานวันนี้ เราสนใจ
ยินดีที่ได้รู้จัก
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามางานวันนี้เราสนใจศิลปินคนไหนหรือ ดารานักแสดงคนไหนของไทบ้านบ้างมีใครบ้างไหม จา ที่เขาจะพิเศษที่มาในวันนี้เลย
พิเศษเลย ต้องเป็นจ่ารอดค่ะ
จ่ารอดที่สุดแล้ว
ที่สุดสเปค
สเปคเลย
ชอบรัก ที่สุด
รักมากรักมาก
รักมากห่วงมากอยากได้
โอเคเดี๋ยวคนอื่นบ้างคนอื่นพิเศษหรือยัง
ให้ดูหน้าเฉยๆก็ได้ไม่สัมภาษณ์ให้ดูหน้าเฉยๆก็ได้
น้องบอกว่าสัมภาษณ์ไม่ได้
โอเคสรุปก็คือทุกคนชอบบรรยากาศภายในงานมากเลยนะครับแต่ก็คือตอนนี้ติดที่ว่าอาหารมันอร่อยมาก ก็คือใช้สัมภาษณ์ไม่ได้แล้วก็ดนตรีดังมากมาก โอเคบ๊ายบาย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 ทุกคนบ๊ายบายหน่อย
ที่แม่ฝาก
โอเคครับ อ่ะ ขอถามชื่อของทีละคนเลยได้ไหมครับ แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน ชื่อต่อ ชื่อต่อนะครับ
เตอร์ครับ เตอร์
ก็ชื่อเตอร์นะครับ
ชื่อน้ำ
น้ำ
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 น้ำเหมือนกับน้ำ
แบงค์ครับ
แบงค์ชื่อแบงค์นะคะ
ชื่ออะไรนะครับ
ปิ่นค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับว่ามาในงานวันนี้สนใจดาราหรือนักร้องวงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ไปครับ
ไว้ไทยครับ
ไปไทยใช่ไหม
สารสิน
สารสินนะครับพี่สารของเรา ไม่มีใช่ไหม มากันวันนี้เป็นวันแรกหรือวันที่สองแล้ว
วันที่สองครับ
วันที่สองพักที่นี่เลยไหม
เคยพักที่นี่ครับกับ
คือน้องบอกว่าตอนกลางวันอากาศค่อนข้างร้อนเนาะ เลยแบบมาค้างคืนตรงนี้แล้วก็กลับตอนเช้านะครับผม อยากให้พูดถึงบรรยากาศโดยรวมของงานได้ไหมครับ ว่าอาหารเป็นยังไงดนตรีเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับ
ก็ดี
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีสาวๆสวยไหม
ครับสวยครับ
สาวๆสวย
งานดีครับงานดี
ฟังน้อง
ครับว่าดนตรีสนุกดีครับสาวๆก็สวยครับสวย สวยครับ
อยากให้ทุกคนเชิญชวน อยากให้ทุกคนเชิญชวนคนที่ไม่ได้มางานในปีนี้ให้ปีหน้ามาใหม่ได้ อยากสัมภาษณ์
ปีหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ
ปีหน้าไว้เจอกันใหม่
เจอกัน
ปีหน้าเจอกันครับ
ปีหน้ามากันเยอะๆนะครับ
ปีหน้าเจอกันครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ อยู่ที่นี่อาหารอร่อยดนตรีสนุกแล้วก็เพื่อนๆน่ารักทุกคนค่ะ
บายบายให้กล้องหน่อยได้ไหมครับบายบายให้กล้องหน่อย ครับผม ก็มาอยู่กันกับเวทีที่3แล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นแนวดน
ไม่ใช่เวทีที่3เวทีที่2
เอาเวทีที่2 ขอโทษ
มันมี 2เวที
มี2เวทีเวทีที่2เป็นดนตรีแนวเกี่ยวกับ folk song นะครับก็เรียกว่าเป็นเวที ที่สำหรับคนที่ไม่ใช่สาย ตืดๆมานั่งฟังสบายตรงนี้
ตรงนี้เป็นสามารถมานั่งชิลได้ตรงนี้มีชื่อว่าเวทีไทยบ้าน
อ่าฮะ
นั่นเองเวทีใหญ่ตรงนั้นเป็นเวทีแมงกะบี้แต่ว่าเวทีตรงนี้เป็นเวทีไทยบ้านนะ
ครับผม
สำหรับชายนั่งชิลหรือว่านั่งจิบเบียร์ชิลๆไป
โอเค ภายในงานก็จะมีอยู่2เวทีหลักๆเนาะเป็นเวทีที่สำหรับเหมาะกับสายคอนเสิร์ตของเราแล้วก็มีนั่งชิลแล้วก็มี EDM ด้วยเป็นซุ้ม EDM ของเรานะครับเป็นมักอาแลเดอร์อ่ะ
เอาเมื่อกี้เราไปมาแล้วมากันอะไรเด้อ
เดี๋ยว ไปมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวลองพูดสรุปดีกว่าว่าภายในงานในวันนี้ที่เรามาเนี่ยมีอะไรกันบ้างอย่างหลักๆที่เข้ามาคือที่ถ่ายรูป เขาจะมี
ที่ถ่ายรูปเอาหลักๆที่ถ่ายรูปเลย
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ซุ้มอาหารที่เยอะมากๆร้านอาหารเยอะมากๆเลยนะครับ
ประมาณ80 ล้าน
80 ล้านเยอะไปไหมเนี่ยอาจจะน้อยไปหรือเปล่า
ประมาณ เราพูดว่าไปแต่จริงๆมันมีจริง
มีเยอะมากมีเยอะมาก
มีเยอะมากมันมีโซนด้านหลังด้วยซึ่งเป็นโซนเป็นมันจะข้างหน้าจะเป็นร้านค้า
ครับ
ซึ่งข้างๆจะเป็นบ้านจ่ารอด
อ่า
บ้านคำจุ
อ่า
บ้านหมอประวาน
เป็นตรงนั้นไปเป็นจุดให้กางเต็นท์ใช่ไหมครับ
เอาใช่ใช่กางเต็นท์มันจะมีแยกเฉพาะผู้ชายผู้หญิงด้วย
อ่า
ปลอดภัย
ครับผม
สำหรับห้องน้ำมีกี่จุด
ก็ห้องน้ำมี3จุดหลักๆนะครับก็แถวกลางเต็นท์ตรงนึงแล้วก็ลานกิจกรรมตรงนึงแล้วก็มีตรงเคลื่อนที่แถวบริเวณตรงนี้นะครับอีกตรงนึงเป็น3 จุด
ตรงนี้ไฮเทคมากเพราะมันเป็นห้องน้ำเคลื่อนที่
เป็น ห้องน้ำเคลื่อนที่เป็นแบบรถนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนของเรื่องอาหารที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ข้าวแล้วก็เป็นอาหารตามสั่งมีหลากหลายมากๆเลยรวมถึงมีเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆสำหรับใครที่มานะครับก็สำหรับงาน ไทบ้าน Festival Music Festival ครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่3แล้วภายในงานใหญ่มากนะครับแล้วก็มีคนเข้ามา
กับพวกเรานะคะวงที่สองของเรานะคะ
ร่วม กันเยอะมากๆด้วย
ประมาณแสนกว่าคนอ่ะ
โอ้โหแสนกว่าคนเลย
เยอะไป
เยอะเยอะไป ก็สำหรับใครที่เคยมางานแล้วก็
โอ้
คงจะสนุก
เดี๋ยวใช่ไหมมีอีกจุดหนึ่ง
โซอินโก็
อะไร
อันนี้แนะนำเลย
มาแบบไทยบ้านไทยบ้านแบบพวกเราบ้างนะคะแบบลูกทุ่งหมอลำ
สำหรับสายแบบว่าคนที่แบบอยากรู้จักว่าไทยบ้านอยากซึมซับความเป็นไทยบ้านที่สุด
อ๋อ เออจุดไหนครับ
คือ สระน้ำนั่นเองพาไปใช่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
จริงๆแล้ว
ก็คือหนังกลางแปลงโซนหนัง
พูดจากแล้วนะ
อ๋อใช่ลืมพูดไปเลย
กลางแปลง
ปีหน้าก็ยอสิมาเข้าแล้วนะคะ
มีหนังกลางแปลงด้วย
หนังกลางแปลงนี่จะฉายหนังเกี่ยวกับเรื่องจักรวาลไทยบ้านที่เคยผ่านมาแล้ว
อ่าฮะ
งานนี้นะคะเป็นงาน
ที่สามารถเผยแพร่ได้
ครับผม
เราไปนั่งแบบ
ไทยบ้านแลนด์หอบสาดแลนด์
นึกถึงสมัยแต่ก่อนนะแบกสาดในยาง แบกสาดไปนั่ง
อ่า
นั่งแบบนั่งเบื้องหนังอ่ะทุกคนแบบมากอ่ะ อย่าลืมสารด้วยแค่นั้นแหละ
ยืนนานไม่ได้
ก็สำหรับมางานก็มันมีหลาย ๆ อย่างนะครับ สมมติว่ามากันแล้วก็ขออยากให้ทุกคนสนุกกันเนาะแล้วก็มันในภายในงานก็มีขายของที่ระลึกเกี่ยวกับไทยบ้านด้วยนะ เป็นเสื้อเป็นกระเป๋าใช่ไหม
ครับ สวยไหมครับสวยไหม
สวยอยากได้
ไม่ ถึงคนนั้นสวยไหม
ข้างล่างใคร มีเบียร์อะไรก็เหลือไว้ให้หน่อยนะคะ
อ่ะ ใครที่พลาดงานในปีนี้ก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ
นักร้องยังไม่สางเลยค่ะตอนนี้
สำหรับผู้ใดผ่านที่ปีนี้กัดสมน้ำหนานะครับ
จริงๆอยากตั้งชื่อวงใหม่เนาะ
ปีนี้สนุกใหญ่แล้วก็มีนัก
อยาก
นักดนตรีไม่สั่งเนาะ
ร้อง ดาราหลายคนที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ
ก็ มาสนุกกันได้เป็นปีหน้าถ้าใครตอนนี้ที่ชมอยู่ทางบ้านอยู่นะฮะ
ครับผมสำหรับ iLAN Channel ของเราวันนี้ก็
เพราะว่าจะซ้อมกัน นะคะ ซ้อมกันล่าสุด
แค่นี้แหละ
พามาชมทัวร์กันเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ
หมดไป 3 ขวด ไม่ใช่เบียร์นะ เหล้าขาว
ช่วงโควิดก็อย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็
ใช่
ป้องกันตัวเองดีๆด้วยนะครับผม
แต่แล้วอยากบอกว่าอีแลนด์ของเราก็จะ comeback แล้ว
ดู ซึมๆนะคะแต่เวทีด้านซ้ายนี่
comeback จะ comeback
แบบ
comeback is king is real
เรียกร้องมากเลย
โอเค
ช่วงนี้เราก็จะพยายามทำคลิปลงบ่อย
ไฟคือแบบ โอ้เจ้า
ครับผม
ๆให้ทุกคนติดตามกันต่อไปว่าเราจะไปทำคลิปที่ไหนกันบ้าง
อ่าฮะ
พร้อมนะคะ
ตอนนี้เราก็พามาทัวร์หน้าหนาว Music Festival
ผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ
แฮนไม่ใช่ <laughs> ครั้งที่3แล้วโอเคสำหรับคลิปนี้แล้วก็ต้องบอกว่า bye bye ใช่ ไหม
bye bye
bye bye
ลาไปก่อน
ก็
ลาไปก่อนครับ
มาฟังเพลงช้าๆก่อนนะคะ